สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับน้องเนยจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆทำเลดีๆนะคะ ที่มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายค่ะ ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 2068 มาเพียง 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับน้องเนยจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆทำเลดีๆนะคะ ที่มีเส้นทางเข้าออกที่สะดวกสบายค่ะ ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 2068 มาเพียง 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ และก็ยังมีถนนคอนกรีตนะคะ ที่ ยาวผ่านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในแปลงที่ดินของเรากันนะคะ ภายในแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมี ถนนนะคะ ที่เป็นถนนหินคุกค่ะ กว้างประมาณ 6 เมตรนะคะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ที่มีหน้ากว้างนะคะ ที่ติดกับถนนหินคุกนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 23 เมตรค่ะ ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ จะอยู่ที่ 33 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านนาลายเหนือหมู่ที่ 15 นะคะตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 2 งานนะคะ เสนอขายยกแปลงในราคา 300,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังสามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะคะ 35 งวดค่ะ ผ่อนจ่ายนะคะ งวดละ 7,000 บาทค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ไปจ่ายในงวดที่ 36 นะคะ พร้อมกับโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะทำเป็นบ้านสวนหรือจะทำไร่ทำนา ทำการเกษตรก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ได้รังวัดสอบเขตแล้วเรียบร้อยนะคะ และได้ทำการปักหมุดเสาคอนกรีตนะคะ ไว้ให้ครบทุกจุดทุกมุมแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ แต่ว่านะคะ ภายรอบๆเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะ มาสร้าง เป็นบ้านสวนนะคะ ใกล้ๆเราเลย ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะ ประมาณ 4 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทยค่ะ ประมาณ 7 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ ประมาณ 21 กิโลเมตร ห่างกรุงเทพมหานครนะคะ ประมาณ 210 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ไร่นะคะ จะอยู่ต่ำกว่าถนนเพียงเล็กน้อยค่ะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมแน่นอน เพราะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 182 เมตร ก็หนูจะขอย้ำอีกทีนะคะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านนาลายเหนือหมู่ที่ 15 ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 2 งานค่ะ เสนอขายยกแปลงในราคา 300,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนจ่ายได้ด้วยนะคะ ผ่อนจ่ายได้ 35 งวดค่ะ งวดละ 7,000 บาท ส่วนที่เหลือนะคะ ไปจ่ายในงวดที่ 36 พร้อมกับโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถ เดินทางมาดูที่ดินได้ด้วยตนเอง ทางเราก็ได้แนบพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้ว หรือหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0814133164 หรือจะเพิ่ม add ไลน์ก็ได้ค่ะ ได้ที่ ID @pakin999 อย่าลืมแอดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ